ครับพี่น้องครับ กำลังถากรุ่นต้นยางนาน้อยอยู่ครับผม ต้นยางนาน้อยปลูกมา 2 เดือน ธรรมดามันต้องโตกว่านี้แล้วครับผม แต่หญ้ามันเยอะ ผมปลูกหญ้า ผมหว่านเม็ดหญ้าแล้วก็เอายางนามาปลูกครับผม ให้มันเป็นป่าไปในอนาคต ก็เลยไม่ค่อยได้เอาหญ้า ไม่ค่อยได้เอารุ่น กำลังมาเอาเนี่ยครับครั้งแรก ถ้าเอาตั้งแต่เดือนแรกๆ ปลูกเลยก็ทำแบบนี้ให้เลยก็น่าจะโตกว่านี้แล้วครับผม 2 เดือนมันโตกว่านี้แล้ว แต่ว่าเผอิญว่าผมเอาหญ้าไว้รกไม่ได้ถากออกเนี่ย มันก็เลยแคระเลยครับผม แถวนี้ยังโตนะ แถวนี้ยังโตนะ เพราะว่าขุดปลูกทีหลังยังตักหญ้ามันเกิดแล้ว แต่ตรงนู้นอะ ตรงนู้นอะ แถว 90 ต้นแรกอะ ปลูกหว่านหญ้าวันนี้ ไปหว่านหญ้าเมื่อวาน แล้วก็ปลูกวันนี้แบบเนี้ย แล้วก็พอหญ้ามันเกิดปุ๊บ มันก็หงำ มันก็หงำต้นยางนาตัวนู้น ก็ยิ่งแคะ ยิ่งเล็กกว่านี้ครับ ยิ่งเล็กกว่านี้ ตัวนี้รอจนหญ้ามันเริ่มเกิดแล้วถึงเอามาปลูกเนาะ ก็สามารถที่จะขุดหญ้าออกไปได้ แต่ตรงนู้นอ่ะ มันปลูกพร้อมกันกับหญ้าเลย ทีนี้มันก็เลยโตขึ้นมามันก็หงำกัน มันเกิดอยู่ติดๆ กันแบบนี้แหละ ติดๆ ต้นยางนาแบบนี้แหละ เนี่ยมันก็เลยผมไม่ได้ถอนออก มันก็เลยแคะเลย บางต้นก็ตายด้วย โดนแย่งปุ๋ยแย่งอาหารจนตายเลย แล้วก็คิดว่าถ้าปล่อยไว้ถึงหน้าแล้งอะยังไงก็ไม่รอด เราก็ต้องมาทำก่อน มันจะรอดกี่ต้นก็ปีหน้าก็ค่อยเอามาซ่อมแซมเอาครับผม ปีนี้มันรอดกี่ต้นก็ค่อยว่ากัน สำคัญว่าหน้าแล้งปี 69 นี่แหละ หน้าแล้งปี 69 นี่แหละ ปีนี้ปี 68 ปีนี้ปี 68 ตุไอ้กันยาปี 68 แล้ว วันที่ 1 กันยา สำคัญว่าหน้าแล้งปีหน้าตั้งแต่มกรา กุมภา มีนา เมษาเนี่ย ปีหน้าเนี่ยมันจะทนแล้งได้ไหม ต้องดูก่อน ถ้ายังไงก็นี่แหละ ถ้าหญ้ามันยาว ก็จะเอาพวกนี้แหละ พวกนู้นด้วย สาบเสือนู่น สับสับสับ เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวมาปกไว้กันแดดเผาดินครับผม ก็ให้เขาโต ไปถากไปถากมาก็ไปเจออึ่ง อึ่งอะไรไม่รู้ อึ่งเผาบ่พี่น้อง แม่นอึ่งเผาบ่ เบิ่งหน้ามัน สับ ปิ้นท้องขึ้นมาเลย ดีหมอบ่เป็นหยัง ตรวจเบิ่งแล้ว ตรวจดูแล้วไม่เป็นอะไร ตรวจดูแล้วไม่มีรอย ไม่มีรอยโดนจอบตรงไหนครับผม ก็เลยเอา ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ จับไปกินนั่นแหละ เมื่อเป็นเมื่อก่อนเนี่ย แต่ว่าทุกวันนี้เราก็ปล่อยเขาคืนครับ ปล่อยเขาคืนให้เขาอยู่ ให้เขาอยู่ ให้เขาฝังดินลงไปคืน ฝังดินให้เขาคืน ฝังดินให้เขาคืนไป ให้เขาอยู่ เขาหลบแดด หลบฝน หลบศัตรูเขา โอเค ได้มาหลายต้นแล้ว แถวนี้ได้มาหลายต้นแล้ว เหลือต้นหนึ่ง เหลือต้นสุดท้าย ตอนนี้ทำแล้ว เหลือต้นสุดท้ายนู่น ต้นสุดท้าย เหลือต้นสุดท้ายครับแถวนี้ สิไปเริ่มแถวใหม่ สิไปเริ่มแถวนู้น เริ่มแถวนู้น เหลืออีกสี่แถว สี่แถวก็แถวไม่ยาว แถวสั้นๆ วัวก็เริ่มอยู่แล้ว หลังจากที่ไปไล่นำไอ้ตัวชาลีเนี่ย ตัวขี้ดื้อ ตัวชาลีตัวผู้ แหกลวดไปนู้น เอากลับมาแล้วก็ล้อมลวดใหม่ เขาชนลวดชนอะไรตกหมดเลย ผมก็ต้องไปลวดล้อมใหม่ มันไม่มีไฟไง มันเริ่มรู้ว่ามันมีไฟ มันเริ่มออก ก็ธรรมดาครับ ก็เป็นสัตว์ เขามีความรู้สึกนึกคิดเนาะ เพราะฉะนั้นคนเราถึงต้องป้องกันเขาไง ถ้าไม่ป้องกัน ถ้าไม่ดูก็ เขาก็ไปทั่วไปกินของคนอื่น ก็เดือดร้อน เราต้องเสียเงินให้เขา โอเค เอา เดี๋ยวต้นนี้ผมจะทำต่อ ผู้ใดอยากปลูกก็ไปหามาปลูกพี่น้อง เนี่ยเห็นไหม ถ้าเราไม่เอา หญ้ามันเยอะ เห็นไหมรอบๆเนี่ย ต้นมันไม่โต ต้นมันชะงักการเติบโตครับผม 2 เดือนได้แค่นี้ 2 เดือนได้แค่นี้ ก็ปลูกมาตั้งแต่มิถุนา อันนี้มันกันยาแล้วผม 2 เดือน มิถุนา สิงหา กรกฎา กันยา 2 เดือนแล้ว เห็นไหม มันได้แค่นี้ เพราะว่าหญ้าลูซี่นี่รากมันเยอะเหมือนกันนะ รากมันยาวนะ เห็นกอมันอยู่ตรงเนี้ย แต่ว่ารากมันถึงต้นยางนานะ รากมันถึงต้นยางนา รากมันยาวมาก ถ้าเกิดต้นมันโต เพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดมันออก เพราะว่าอนาคตผมก็คือ บอกตรงเลย เลี้ยงงัวเมื่อย ก็หน้าแล้งก็หาหญ้าเลี้ยงมันนี่ลำบากมาก เพื่อนๆ ลำบากมาก ลำบากอีหลี ผู้ใดเลี้ยงงัว คันมีนามีไฮ่มีหยังหม่องปล่อยเนี่ยก็สิสบาย จานแรม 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 เห็นไหม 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 นะ มันไปทำต้น